มาแล้วค่ะเทศกาลงานลอยกระทงปีพศ 2568 ต้องบอกก่อนว่าแม่โบเนี่ยขายกระทงทุกปีเลยมีปีนี้ไม่ได้ขายเป็นปีแรกขอออกมาเที่ยวเล่นที่งานบ้างนะคะ
ก็
วันนี้พวกเราจะแว้นมอเตอร์ไซค์ไปกันนะคะ เพราะว่าที่จอดรถเนี่ยหายากมากเลยแล้วพวกเราเนี่ยก็เป็นสายแว้นในเมืองอยู่แล้วแตงเนี่ยเขาก็เกิดอยากจะถ่ายคลิปให้แม่อีกนะคะ
น้อง
วันนี้แม่โบดูจากการถ่ายแล้วก็พอใช้ได้นะคะ เลยเลือกเอามาลงนะเสียดายถ้าจะทิ้งคลิปไปเฉยๆนะอาจจะมีเวียนหัวบ้างนะคะโอเค
โอ
พวกเรามาถึงที่งานแล้วนะคะ งานลอยกระทงนี้จะอยู่ที่ตลาดสอกาวคลองละลมนะคะ แวะมาทักทายพี่ที่รู้จักกันก่อนนะคะ
คะ
พี่เขาเนี่ยขายกระทงกะลามะพร้าวแล้วก็เปลือกข้าวโพดนะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนั้นพวกเราก็จะเดินเข้าไปในตลาดนะคะ
จาก
คนเนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เบียดกันเท่าไหร่นะ แม่โบเนี่ยมาประมาณ6โมงเย็นนะคะ ฟ้าก็ยังไม่มืดเดินไปเดินมาก็ได้ข้าวโพดคั่วมาแล้วนะคะ1ถุงของโปรดคุณยายลืมบอกไปนะคะ
มาก
ว่าสมาชิกที่มาทั้งหมดตอนนี้ก็มี4คนนะคะ ก็คือคุณยายป้าเบนน้องแตงแล้วก็แม่โบก็เจอขนมที่อยากจะกินอีกแล้วนะคะ
แล้ว
เป็นร้านขนมปังนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ทะลักนะ พวกเราเนี่ยจะซื้อใส่ถุงกลับมากินที่บ้านเดินไปสักพักนะคะ
พอ
คนเริ่มเยอะมากๆเลย เราก็จะเดินไปที่งานอีกของหนึ่งนะคะ น้องแตงเนี่ยเขาอยากกินปลาหมึกย่างค่ะ ก็เลยจัดมา10ไม้นะ ร้านเนี้ยเขารับคนละครึ่งด้วยนี้ก็จะมีของกินไม่เยอะเท่าฝั่งนู้นนะคะ
คอง
แต่จะดีตรงที่คนไม่เยอะเนี่ยแหละค่ะ ไม่เดินเบียดกัน แล้วก็เหมาะกับการลอยกระทงนะ เพราะเขามีที่เดินลงไปถึงข้างล่างเลยเราก็เลือกที่จะไม่ลอยที่นี่นะคะ
แต่
แล้วก็มาลอยที่หน้าวัดอีสานแทนนะ มาลอยตรงที่มืดๆนะ แล้วก็กระทงนี้ราคา 25 บาทค่ะ พวกเราจะลอยด้วยกันให้คุณยายเนี่ยอธิษฐานก่อนคนแรกปีนะคะ
ทุก
พวกเราเนี่ยจะลอยด้วยกันนะ แล้วก็ใช้กระทงแค่1อันเท่านั้นนะคะ แล้วปีที่แล้วเนี่ยน้องแตงก็ใส่เสื้อตัวนี้นะ แม่โบจำได้